ไขควงกระแทกตัวใหม่นะครับ SCDI หนึ่งห้าห้า นะครับผมตัวนี้ให้โหมดมาถึง สาม โหมดการใช้งานเลยนะครับ โหมดแรกนะครับจะเป็นโหมดเจาะไม้นะครับ จะเหมาะกับหน้างานที่งานประกอบเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นไม้เป็นหลักนะครับ งาน ดี ไอ วาย ที่ต้องใช้น็อตสกรูยึดไม้ต่างๆนะครับ ต่อไปนะครับโหมดที่ สอง จะเป็นโหมดเจาะเหล็กแบบบางนะครับ เหมาะกับหน้างานที่ถอดน็อตยึดน็อตต่างๆนะครับที่ต้องยิงเข้าตัวเหล็กบาง งานประกอบชั้นที่เป็นโลหะต่างๆนะ ซ่อมเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นเหล็กบางเป็นต้นนะครับผม ต่อไปโหมดที่ สาม จะเป็นโหมดเจาะเหล็กหนาๆนะครับผม จะเหมาะกับหน้างานที่ต้องต่อเติมงานซ่อมงานประกอบวัสดุต่างๆ ที่ใช้สกรูขันเข้าเหล็กหนาๆนะครับ โหมดนี้จะเหมาะสมที่สุด ต่อไปเป็นการปรับรอบความเร็วนะครับ ปรับได้ สี่ ระดับนะครับ ละเอียดมาก ระดับหนึ่งนะครับจะให้ความเร็วมาที่ หนึ่งพันสองร้อย รอบต่อนาทีนะครับผม ระดับสองนะ จะให้ความเร็วมาที่ สองพันสองร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ระดับสาม จะให้ความเร็วมาที่ สามพัน รอบต่อนาทีนะครับ ปรับได้ละเอียดมาก ต่อไประดับสี่คือแรงสุดนะครับ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับ และการขันออกจะมีโหมด auto stop มาให้นะครับ ไฟสีแดงตรงตัว A auto ก็จะขึ้นนะครับ เป็นโหมดที่ช่วยในการเมื่อขันน็อตออกจะน็อตจะไม่กระเด็นใส่เรานะครับ เป็นการ safety ของตัวนี้เหมือนกันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นโหมดการใช้งานของเจ้าไขควงกระแทก SCDI หนึ่งห้าห้า ตัวนี้นะครับผมหาก